เราต้อง
น้องสอง
หนูเจ็บหนูเจ็บ
หมด
หมดเอา
เจ็บเจ็บ
น้องสอง น้องสาม
เจ็บเจ็บเจ็บ
หมดเยสเคแม่งตรงนี้ก็มี ไอ้เหี้ยสายมือสายมืออย่าไปอย่าสายมือถอยมาก่อน
ซ้ายมือ มาที่เดิมเราเลยที่เดิมเราเลย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปสายมือเออเดินกลับมา
ลูกไปแล้ว
ไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยเยอะเลย
เดี๋ยวพี่
โอ้โหอยู่ไกลจัดเลย
หนูหาปืนก่อน
ไปหาปืนไป
โอ้โหเกือบน้องไอ้เหี้ย
หนูถอยมาละ
อ้าวชิบหายแล้วเด็ดปิงเฉย โอ้จบเลย มาแล้วพี่มาแล้ว
เราต้อง
น้องสอง
มันอยู่ไหนวะ
น็อกสาม
สวยสวย
ไม้ดันเลยไม้ดันเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเน็ตปิง
น็อกหนึ่ง
น้องสอง น้องสาม
เจ็บเจ็บเจ็บ
หมดเยสเคแม่งตรงนี้ก็มี
บ้านเล็กมี
เอ้ยบ้านนี้
รถมาอีกรถมาอีก
เฮ้ยมีรถพี่ ข้างหลังเลยเฮียแล้ว
สวยนุ
หนูเจ็บหนูเจ็บ
หมด
หมดเอา อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เจ็บเจ็บ
อันตรายว่ะตัวเดียวก็
สองนัดโดนสองนัดละ
มาบ่มีปืน
โอ้ย มันขี่รถชนบอลขี่รถชนบอล เอาน้องหนึ่ง
ยังเจ็บยังเจ็บยังเจ็บ ต้องรถมาให้กู
อะไร อะไร อะไรอะไรอะไรตัวตี ตัวตี
หมดเหรอ
เออ
สามตัวเองมันมาสามตัว
ใช่ใช่สามตัว
ทะลึ่งไง
ชุดเบฟชุดเบฟ
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
น็อกสาม
เจ็บเจ็บ เอออะไร
ตายเลย
เข้าบ้านก่อนเดี๋ยวแตก
อะไรเนี่ยสองรอบแล้วหนู
ทั้งโซเฟอร์ทั้งพยาบาลเลยอะ
ไม่ระวังระเบิด
ต้ม
ดันขึ้นไปเลยไหมขยับลงมาหน่อย เออ
สวย
ไปเดินไป
ผิด
เรียบร้อยน้องๆมันเป็นแผนการ
โอ้ย เอ้ย ไหนเก็บหมด
เป็นแผนการน้องๆมันเป็นแผนการน้อง
โอ้โหเฮีย
สบายดิว
เฮ้ยมาแล้ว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 รอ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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอให้มันใกล้ๆก่อนพี่
ใช่ใช่ เฮ้ยมันจอดมันจอดมันจอด
มันเช็คมันเช็ค แอบก่อนแอบก่อน
รถถังนี่หว่าเฮีย
รถถัง
ไอ้เฮียเอ้ยรถลุงตู่ไอ้สัตว์เอ้ยจบแล้ว
โอ้โห
ตายสเปรย์เลยสี่กระบอกไงก็ระเบิด เดี๋ยว
หนึ่ง
เดี๋ยวรออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออเป็นไดลาหมอ เอ้า เอ้า
หมดเหรอ
ยัง
สองตัวกับ สามตัว
ตายตัวหนึ่งละ
เออ
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
เหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
เรามันโหดไปแล้ว
แล้วมันขับรถมา น้องหนึ่ง ปั๊ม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 
จำได้ปะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้อยู่ตรงปั๊มเลย ไม่ได้มันอยู่หลังปั๊มอยู่หลังปั๊ม โอ้ยซ้ำไม่ได้แม่งเอ้ย
ในปั๊มอยู่ในปั๊มตัวนึง ในปั๊มมีในปั๊มมี
มันโดดมาทางไหมหมดแล้วพี่
ในปั๊มมีอีกตัวนึง
ซ้ายมือพี่ไหมเออซ้ายมือนั่นแหละ
โอเคโอเค
เฮ้ย
โอ้โห
อยู่ฝั่งนู้นหมดแล้วไหม ย้ำไหมย้ำไหมย้ำไหมย้ำที่ตัวย้ำที่
มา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  ลาก่อนที่รัก
เออย้ำแม่งเข้าไป โอ้สักตัวโอ้โห
เฮ้ย เกินบอทไอ้เหี้ยนอนยิงด้วย
หันดูข้างหลังด้วยนะโดนหลังยิงแตก
เฮ้ยมันชาร์จกัน
เอ้ย
อุ้ย
มันชาร์จกัน
เฮ้ยมันชัดกันมันจอดพี่
มันชาร์จกัน
โอ้ยเอ้ยลงอย่าลงดิลงทำไมขึ้นดิ ขึ้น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 
ต้นไม้ต้นไม้ โอ้โห
น็อก
ตายเลยเหรอ
ไม่ซ้ำ
ยังน็อกเลย
ยัง
ปีกทำไมวะ
หมดที่นี้หมด
ทิมบ้านยาวเนี่ยบ้านล่างเนี่ย ทิมซ้ายดิลงซ้ายดิเออ
ตัวเดียวพี่มาเลย
มันอยู่แยกมันอยู่แยกมันไม่ได้อยู่รวม
มันโดด
มันโดด
บ้านซ้ายมีนะนุ
น็อก
สวย เออบ้านเล็กอ่ะบ้านนั้น ระเบิดว่าระเบิดไปอ่ะ
น็อก ชั้นสองน็อก
ตายเลยเหลือบ้านเล็กบ้านเล็กไหมบ้านเล็ก อย่าระเบิดลงห้องเล็ก
สวยโน้สวยตีนี้หมดเหลือตรงกองฟางที่เอิญบอก
ตัวเดียวชนเลย
เฮ้ย
เอ้ย